นะครับข้อมูลในเว็บไซต์เราในสื่อเราที่เราได้ทำไปนะครับเป็นข้อมูลที่ สวนกระแสสวนหลักการของในแวดวงทั้งสิ้นนะครับเช่นแรงม้าบวกนะครับแรงบิดบวกซึ่งกระแส ของสังคมที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่จะ แรงม้าลบแรงบิดลบนะครับความร้อนบวกนะครับของเราแรงความร้อนลบนะครับซึ่งตรงข้ามทั้งสิ้นนะครับและก็วันนี้นะครับ คุณพี่ได้มาพิสูจน์กันแล้วนะครับว่า ในเรื่องของ แรงม้านะครับ คุณพี่ท่านบอกว่าสะใจ วันนี้ได้เห็นข้อเสียแล้วมั้งเรื่องคันเร่งเนี่ย จะยากนิดนึงยากมากไหมครับ
ก็ คุมยากพอสมควร
คุมยากพอสมควรนะครับสำหรับ
เพราะว่ามัน แตะนิดเดียว นิดเดียวจริง
นิดเดียวมาก็เรียกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่า สำหรับบางท่านก็อาจจะมองเป็นข้อบวกนะครับสำหรับบางท่านก็อาจจะมองเป็นข้อลบสำหรับคุณพี่นี่คิดว่าเอาเป็นว่าสัมผัสแรกนี่อาจจะมองติดลบนิดนึงใช่ไหมครับ
ๆไม่อะ
ไม่ลบลบหรือ
ไม่เลยครับ
บวกใช่ไหมชอบใช่ไหมครับ
ชอบเลย
อ้าวโอ้โห ผมมีลูกค้าที่ผมคงมีความสุขมากนะครับ <laughs> ผมเจอบางคนก็บอกโอ้โหคันเร่งไวเกิน
<laughs> ชอบ ชอบชอบมากเลย
<laughs>
เพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวไปหามันหน่อย
ปรับตัวหาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่า จริงๆแล้วสำหรับคนที่มีหัวใจก็เรียกว่าขับรถนะครับ หรือนักเลงรถนั่นเองนะครับก็คือว่าในเรื่องของ hot power เนี่ย ไม่มีใครไม่ต้องการนะครับ คำว่า hot power ก็คือเป็นแรงม้านะครับแรงม้าก็คือเราทำไมถึงใช้คำว่า hot power ก็คือม้าเนี่ยไม่ใช่ม้านี่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแบกกำลังม้าก็คือเป็นตัวที่วิ่งไวนะครับ ม้าก็คือ